สัปดาห์ที่ สิบ หน่วยวันสำคัญทางศาสนา วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคุณครูยุพาเอี่ยมเจริญสุข และคุณครูยุวดีนามอาสา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปอเช่นเดิมนะคะ ในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราเรียนเรื่อง วันสำคัญทางศาสนา หน่วยเสริมประสบการณ์ย่อย วันอาสาฬหบูชานะคะ วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก โดยแสดงปฐมเทศนา อันได้แก่ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และเกิดมีสาวกรูปแรกขึ้น ถือเป็นวันแรกที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครบเป็นองค์พระรัตนตรัย การปฏิบัติตนในวันอาสาฬหบูชา โดยทั่วไปนะคะ จะมีพิธีกรรมที่กระทำในวันนี้โดยทั่วไปก็คือ การทำบุญตักบาตร รักษาศีล เวียนเทียน ฟังพระธรรมเทศนา หรือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และสวดมนต์นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ครูปอก็มีใบงานมาฝากเด็กๆเช่นเดิมนะคะ เป็นใบงานระบายสี ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการของน้องนะคะ เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วย สำหรับวันนี้คุณครูอยากฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ในสถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาดอยู่อย่างนี้นะคะ ใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆนะคะ หลีกเลี่ยงการอยู่ที่ชุมชนแออัดหรือผู้คนพลุกพล่านนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ